กฎข้อที่ 21 หยั่งเชิงก่อนตัดสินใจ ฉันจัดอยู่ในพวกคนชอบเสี่ยง และออกจะเสี่ยงมากไปหน่อยด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าจะมองกันแบบวิเคราะห์เจาะลึก ฉันไม่เคยเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป เพราะประสบการณ์เหล่านั้นได้ปั้นฉันให้เป็นฉันอย่างทุกวันนี้ ก็ใครจะรู้ล่ะคะ ว่าไอ้ที่ทำลงไปนั้นผลลัพธ์จะลงเอยอย่างไร แต่ถ้ามองกันแบบเผินๆ ก็อาจรู้สึกว่าเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมาดูช่างน่าปวดหัว หรือตำหนิตัวเองว่าช่างโง่เง่าไม่ดูตาม้าตาเรือให้ดี ก็คงไปว่าใครไม่ได้หรอกค่ะ เพราะก่อนจะกระโดดลงน้ำฉันไม่ตรวจดูให้ดีเองว่าน้ำลึกแค่ไหน ฉันขอพูดถึงสมัยก่อนโน้น ที่ตัวเองยอมทิ้งการทิ้งงานอันมั่นคง มายึดอาชีพนักเขียน ฉันไม่ได้คิดสระตะให้รอบคอบเลยว่า จะต้องเขียนสักกี่เล่มถึงจะทำเงินกับเขาได้ ฉันไม่วางแผนเลยว่า เงินฝากในธนาคารจะหมดเกลี้ยงหรือเปล่า ไม่ได้คำนวณว่าถ้าเปลี่ยนอาชีพแล้ว จะมีเงินผ่อนบ้าน ผ่อนรถ จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าซื้อของกินของใช้ในแต่ละสัปดาห์ ค่าอาหารหมาแมวหรือเปล่า แต่ในที่สุดฉันก็ต้องมานั่งเขียนหนังสือพิมพ์เลี้ยงชีพจนได้ แต่ขอบอกไว้เลยค่ะว่า ช่วงปีแรกๆของอาชีพนี้ไส้แห้งพอสมควร อยากทราบใช่ไหมคะ ว่านานแค่ไหน ก็ประมาณ 2-3 ปีละค่ะ ฉันน่ะหลอนมาตลอดกลัวว่าชีวิตตัวเอง จะต้องลงเอยแบบเดียวกันกับบรรดาคนที่รู้จักที่ไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลย ไม่เคยไปไหน ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ไม่ทำอะไรสักอย่าง และไม่ตระหนักถึงคุณค่าของความฝันที่ตัวเองมี ฉันเห็นแบบนี้มาทุกบ่อย ก็เลยไม่อยากให้ตัวเองไปมีชื่อต่อคิวคนพวกนี้ แต่ครั้นผ่านไปนานปีเข้า ฉันก็เริ่มจับทางได้ว่า คนที่มีความสุขในชีวิตจริงๆ ก็คือคนที่กล้าเสี่ยงในเรื่องต่างๆ แต่แน่นอนล่ะค่ะว่า ต้องคำนวณผลได้ผลเสียให้ดีก่อนเสี่ยง คนพวกนี้จะไม่หาข้ออ้างนั่งกินลมอยู่บนตลิ่งไปเรื่อยๆ แบบไม่คิดจะทำอะไร ตรงข้ามเลยค่ะ พวกเขาจะสอดสายสายตาสำรวจดูว่า น้ำบริเวณนั้นลึกเท่าไหร่ไปพลางๆด้วย จากที่ฉันได้เรียนรู้ช้าจนขายหน้าไปทั้งบาง และเอาพวกเขาเป็นแบบอย่าง ฉันพบว่าการเสี่ยงอย่างระมัดระวัง จะทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น แถมได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แบบไม่ต้องเปลืองตัวจ่ายจนเจ็บเหมือนอย่างเคย สมัยก่อนฉันจัดอยู่ในจำพวกถูกหลอกง่าย พอเพื่อนๆบอกว่า โดดลงมาเลย น้ำใสน่าว่ายเล่นดีออก หรือมาลงขันทำธุรกิจร่วมกัน หรือไปเที่ยววันหยุดยกแก๊งกันดีกว่า หรือมาตั้งกวนเล่นกีฬาออกกำลังน่าจะดีนะ เท่านั้นล่ะค่ะ ฉันก็จะกระโดดเข้าร่วมวงทันที โดยไม่ทันดูหน้าดูหลังให้ดีก่อน พอมาถึงตอนนี้บอกได้คำเดียวเลยว่า เข็ดแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เพราะบางทีน้ำที่เราโดดลงไปนั้น แสนจะเย็นยะเยียบ หรือไม่ก็ดำขุ่นมัวขลุกขลักเต็มไปด้วยโคลน และแน่นอนว่าต้องเปียกค่ะ คิดถึงตอนนั้นแล้วฉันก็ยังสยองจนถึงทุกวันนี้ มีเพื่อนฉันบางคนที่กล้าขอให้คนตัวเตี้ยอย่างฉัน ไปอุ้มค่อมคนอย่างเขา คิดได้ยังไง ขนาดตัวฉันเองก็ยังไม่กล้าคิดแบบนี้กับใครเลย ก็ถูกอยู่หรอกค่ะ ที่คนเราควรมีสัญชาตญาณในการโอบอุ้มเพื่อนฝูงที่กำลังลำบาก แต่บางครั้งหนี้ก้อนใหญ่ที่เพื่อนไม่ยอมใช้คืนสักที ก็อยากทำให้ฉันตีกรรเชียงหนีได้เหมือนกัน บางทีฉันก็โดนลากตัวไปนั่งฟังเพื่อนๆระบายความทุกข์จนครอบครัวตัวเองต้องช้ำใจ เพราะฉันให้เวลากับเพื่อนมากกว่าพวกเขา ดังนั้นไม่ว่าคุณจะกอดคอกระโดดสะพานกับเพื่อน หรือกระโดดเดี่ยวเดียวดาย ก็ไม่ต้องอายถ้าจะตรวจสอบความลึกของน้ำให้ดีก่อน น้ำอาจจะสวยใสน่าแหวกว่ายก็จริง แต่ถ้าคุณไม่รีบผุดพลันกระโดดลงไป เอาแค่เท้าจุ่มลงไปอย่างความลึก หรือเอามือแกว่งน้ำเล่นเพื่อหยั่งเชิงดูก่อน น่าจะดีกว่าค่ะ เพราะอาจทำให้คุณได้สติจนก่อให้เกิดปัญญา แล้วถามตัวเองว่า นี่เรากำลังกระโดดลงน้ำอะไรกันนี่หว่า